คำหนึ่ง
ไม่ได้ไม่ได้
มาไม่กินพี่กินเอง
ไข่ปลาแซลมอน
หนึ่งคือเธอนั้นเห็นฉันเป็นคนอื่นไกลโคตร
แต่ถ้ามีข้าวกบตัวใหญ่ประมาณโบไม่โอเค
กินจุมาก
ถ้าใครไปเจออูนิที่ไม่ดีนะคาวมาก
หิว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 
หิว subscribe อย่าลืมกด subscribe ให้ถึง1 ล้าน sub เย้ ฮัลโหลสวัสดีค่ะวันนี้นะคะทุกคนเรามีเมนูที่โอ้โห ทุกคนคะขอขึ้นชื่อร้านให้เลยนะคะอันนี้เป็นเคยอัดไปแล้วนะคะเป็นร้านอูนิคินฮิโร่นะคะทุกคนบอกว่าดีมากๆเพราะว่าเคยกินไปแล้วครั้งหนึ่งเดี๋ยววันนี้จะมาแกะกล่อง unbox กันนะคะ ว้าวนี่คือน้ำส้มยูสุนะใครที่ไม่รู้ว่ายูสุมีดีแค่ไหนลองกินยูสุคือดีมากขอชิมก่อนเลยขอชิมก่อนที่จะได้เปิดอ่ะพี่นิงกิน
ชุดเราเป็นคุณแม่มากเลยนะวันเนี้ย
วันนี้เป็น fashionista
อร่อยปะล่ะ
หยิบไปขวดนึง
ไหนมาชิม
มันสดชื่นมาก
ยูสุกะ
เป็นยูสุที่มีเนื้อยูสุจริงๆอยู่ข้างในนะคุณแม่เป็นไงคะ
โหเนื้อเขาเป็นเหมือน Slurpee เนาะ
อร่อย
อร่อยมากเลยอ่ะ
อร่อยอร่อย
อันนี้เขามีโปรนะทุกคนมี
อันนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11
โปร10 แถม 1 10 แถม 1นะคะโปรแต่ว่าไฮไลท์ของเราอยู่ในนี้
อะไร
อูนิมาเคยกินอูนิปะ
ไม่เป็น
มาพลาดแล้ว มาพลาด
มันดิบ
มันอันใหญ่มากมันมีแบบเป็นอูนิ
ทุกคนถ้าทุกคนเคยกินนะมันจะเป็นอูนิที่อยู่ในน้ำทะเลกับอูนิที่ธรรมดาเขาบอกว่าอูนิที่อยู่ในน้ำทะเลมันจะมีความแบบว่าเขาเหมือนจะรักษาความสดใหม่ของอูนิมันจะมีความหวานมากๆแล้วก็ความหอมมากๆ
เนี่ย โอ้โห
ทำไมมือสั่นอ่ะ
มันอร่อยมากหมาไม่รู้เลยซะแล้วขอให้ดูสีก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะออกไปจัดข้างนอกกันแล้วแจ้แทมทาราแลมแทมแทมนี่แจ้เป็นสาวกของอูนิด้วยนะดูจากชุดแล้วไม่เกี่ยว แทมทาราแลมแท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 ม
ว้า
โอ้ my god
วไม่ใจอะไรโบ
เจ้
นี่นี่ก่อน
อุ้ยแต่เอาจริงอูนิอ่ะไม่ได้จับต้องยากขนาดนั้นแล้วนะ
ก็นี่ไง
ก็นี่ไง จับต้องง่าย
มันเป็นทีมงานดูไหม
เออเห็นไหมบอกไหม
เฮ้ยพี่นี่แม่งคนมันเล่นตลกว่ะอะไรวะ
มีใครตลกก็ได้เหรอ
ทุกคนสวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรารวยมากเราสั่งอูนิทั้งหมดนี้นะคะจากร้าน ตริง เฮ้ยเจ้ไปแล้วว่าอันนี้คือบอกเลยว่าเป็นร้านที่กินอยู่ประจำมากๆถ้าใครได้ตาม IG โบนะทุกคนปิ้งนี่หนึ่งคือมีสาหร่ายเดี๋ยวโบทำให้เองพี่นิน
หนึ่งคือเห็นฉันเป็นคนหนึ่งคือเธอน่ะเห็นฉันเป็นคนอื่นไกล เชื่อเธอว่าฉันพร้อมไม่ว่าเป็นเรื่องใด
อย่างนี้นะคะ เคล็ดลับคือ
ใส่ข้าว
เคล็ดลับคือใส่ข้าวเยอะๆนะแล้วใส่อูนิน้อยๆเพราะว่ามันเปลือง
อุ๊ย
ขอกินอันนี้ก่อนทุกคนอันนี้คือ the best นะโบจะอธิบายให้ฟังนี่คือเดี๋ยวโบจะขึ้นชื่อให้นะอ่ะโบ
เป็นอูนิจากน้ำทะเล
insert แล้วเนาะเดี๋ยวขึ้นชื่อให้ตรงนี้นะว่ามันมีอะไรบ้างอันนี้เป็นอูนิจากน้ำทะเลจะบอกว่าอันนี้เป็นอูนิที่เขาคงสภาพความเป็นอูนิให้แบบให้มันสดมากๆมากๆที่สุด
ใส่เลยเพื่อนใส่เจ๊ๆหน่อยดิ
โอ้ย
อูแม่ อีกนิดนึงอีกนิดนึง
โห เจ๊อย่ากินเยอะได้ปะ โอเค อันนี้ต้องกินอย่างประหยัดหน่อยนะคะเพราะว่าราคามันค่อนข้างสูงแต่ว่ามันก็ราคานี้อยู่แล้วใส่ทัฟเฟิลไปนิดนึงนะ แม่งโคตรดีเลย
ไข่ปลาแซลมอน
อะอย่างนี้นะ
เอาหนึ่งโบ
ให้มากินก่อน
มันไม่กิน
คำนึง
โบแป๊บนึง
ไม่ได้ไม่ได้
มาหาไม่กินพี่กินเอง
ไข่ปลาแซลมอนเอ้ย
ให้ ก่อน
ไข่ปลาแซลมอน
อ่ะให้พี่นินก่อนก็ได้
อ่าใช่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 
ทั้งคำเลยเหรอ
เออกินทั้งคำหรือจะครึ่งนึงก็ได้
ครึ่งหนึ่งแล้วกัน
อันนี้เดียวนี่เดียวตัวเดียว
นี่ทุกคนดู
ขออีกทีหนึ่งขอคำหนึ่งคำหนึ่ง
ไม่ได้โฟกัส
ทรัฟเฟิล
ทุกคนดู
เอาตัวเดียว อูนี่ตัวเดียว
ไม่ได้
หมูมันสาหร่ายเยอะไป
แล้วอันนี้เราใส่
เออ
ขอบพระคุณคุณโบว์กัญญารัตน์และร้านคิริโร่นะครับผม
ค่ะไม่เป็นไรค่ะดิฉันจะเก็บเงินแล้วไปซื้อเขาอีก
เอ้ยเราอุดหนุนร้านเขามาหลายรอบแล้วนะ
เออแต่เรา
อย่าเรียกว่าเรา <laughs> แจ้
เออแจ้โบเคยช่วยแจ้จ่าย
เลี้ยง
ต้องบอกว่า กินที่ไหนไม่เหมือนร้านนี้
พี่นินเคยกินบ่อย
ไม่คาวเลยสักนิดนึงอ่ะ
เอาตัวเดียวเอาตัวเดียว
อันนี้นะคะโบให้ม้าก็คือจะให้ม้าลองเท่านี้ก่อนเพราะว่าโบกลัวม้าคาย เพราะว่าถ้าใครไม่ชินก็คือจะกลัวไปเลย
มันจะเหมือนเรากิน
อร่อยมาก
ครีมนัวๆครับแม่
อ๋ออ่าอ่า อ่ากินนะ
มองที่กล้องครับถ้าอร่อยบอกอร่อยนะไม่อร่อยบอกไม่อร่อยเพราะอยากรู้เหมือนกันว่ามากินเป็นเปล่าอร่อยไหม
มันอ่ะ
ใช่มันจะมัน
มันหนึบหนึบ
อร่อยไหมมะ
อร่อยป่ะ
อย่าให้มาชอบกินเลย <laughs> เดี๋ยวมันจะมีตัวหารเดี๋ยวจะมีตัวหารเพิ่มขึ้น
อ่ะอันนี้ของอันนี้คือน้องโม
อืม
ให้น้องโมกินก่อน
มันคืออะไรอ่ะคุณ
อูนิคือหอยเม่น หอยเม่นในทะเลที่ส่งตรงจากญี่ปุ่น
อันนี้คือไข่มันใช่ไหม
โมยังไม่เคยกินใช่ไหมเอาไปน้อยๆหน่อยก่อนเนาะเดี๋ยวเผื่อไม่ถูกปาก กินเข้าไป อร่อยบอกอร่อยไม่อร่อยบอกไม่อร่อย
รสชาติ
อืมอร่อยมันมาก
มัน
มันจะรู้สึกไงฮะ มัน
มันนิ่มๆคือแบบกลมกล่อม
นั่นแหละ
ต่อไปตาอีชั้น
ทุกคนอูนิมันคือสิ่งที่ควรค่าแก่การลงทุน
จริงๆนะนี่นะคะใส่เข้าไปจะเห็นได้ว่าครั้งที่แล้วเนี่ยกินคนเดียวเกือบตายทุกคนคือพอกินคนเดียวแล้วมันจะแบบพอกินเยอะๆมันจะเกิดอาการเลี่ยนเกินไปแต่นี่คือขนมาทั้งครอบครัวนี่หนึ่งคือเธอนั่นเห็นฉันเป็นคนอื่นไกล
สุดเลย แล้วก็ใส่ทรัฟเฟิล
ใช่ค่ะใส่ทัฟเฟิลไปนิดนึงนะคะ
ว้าว
โอ้โห มันจะหอม
น่ากิน
แล้วก็ใส่เป็นอันนี้คือเขาให้มาเป็นจะเป็นวาซาบิสดนะแต่ว่าวาซาบิที่ไม่สดก็มีเดี๋ยวจะขึ้นเป็นเซตให้นะทุกคนว่ามันจะเป็นเซตอะไรบ้างแล้วอันนี้คือไข่ปลาแซลมอนโรยตรงนี้ไป โหถ้ากินคำนี้นี่คือวิ่งแบบวิ่งรอบบ้านได้แล้วเนี่ย
ไปเลย ไม่บอกวิ่งเลยกลับมาหมดเลย
อย่า
ค่อยๆค่อย
อื้อหือ
ๆชอบ
โคตร
หนึ่งที่เธอน่ะเห็นฉันเป็นคนอื่นไกล
ต้องอัดข้าวเข้าไปเยอะๆจะได้อิ่ม
อันนี้อร่อยกว่าปะอันนี้พรีเมียมกว่าเหรอ
ไม่หมด
มันจะมีความสดของอูนิมากกว่า
เพราะอยู่ในน้ำทะเลถูกไหม
ใช่คงสภาพ
ขอกินนิดเดียวแล้วกัน
แจ๊ก็เคยกินแล้วน้ำทะเลเราเคยสั่งมาแล้วแบบน้ำทะเลอ่ะ
แล้วก็แย่งกันกินจำได้เลย วันนั้นอะ
ถ้ามีครอบครัวประมาณนี้สั่งประมาณเซตเนี้ยก็โอเคนะแต่ถ้าอยากให้อิ่มมากๆคือต้อง
ไม่โอเค
แต่ถ้ามีครอบครัวตัวใหญ่ประมาณโบไม่โอเคมันกินหมดเลย
กินจุมาก
อือหือ อื้อหือหวานมันหอมมากอือหือ
ไม่อยากคืนอะอมไว้
แล้วคือแบบกินอันเนี้ย
ราคาเท่าไหร่บ้าง
มีความมันๆใช่ปะกินยูสุตามโอ้โหสดชื่น
ราคาเท่าไหร่บ้าง
เดี๋ยวขึ้นให้วันนี้ซื้อมาทั้งหมด3เซตเซตอันนี้เซตอันนี้แล้วก็เซตอันนี้ทุกเซตก็คือจะมีสาหร่ายมีข้าวแล้วก็มีวาซาบิอะไรให้เดี๋ยวขึ้นเป็นเซตให้ด้วย
แจ้กินประหยัดประหยัดนะ เก็บไว้กินหลายๆวันบอกตัวเองเหอะโหทุกคนมันต้องแบบมันต้องเก็บเงินมาเพื่อกินเขาจริงๆอ่ะอูนิ
อีฉันไม่ต้องไปญี่ปุ่นแล้ว อื้อหือ อื้อหือ มันอร่อยมาก
มันหอมมัน
อือหือ
ไม่คาวเลยอะ
ไม่คาวเลยถ้าใครไปเจออูนิที่ไม่ดีนะคาวมาก
บิวเคยไปญี่ปุ่นอะแล้วก็กินอูนิที่มันคาวหรือว่ากินไม่ได้เลยคายทิ้งเลยอะแบบมันคาวแบบ
ถึงได้เลย
ใช่
เออบางทีมันคาวบางอย่างอ่ะ
มันเหม็นอะมันเหม็นคาวมากแบบมันกลิ่นแรงไม่ไหวอะ
ใช่
มันต้องเลือกเกรดดีๆนะเอาจริงรู้ป่ะอูนิที่มันคาวอ่ะมันคืออูนิที่กลิ่นเหมือนอะไรรู้ไหมแมงสาบกลิ่นเหมือนแมงสาบมาก
บิวเคยเจอนะร้านหนึ่งเนี่ยในไอจีอะต่างๆบิวเคยซื้อมากินแล้วแบบ
กินมันสาบจนต้องคายทิ้งอ่ะ ใช่แล้วราคาไม่ถูก
ก็เลยต้องซื้อร้านประจำเลยช่วงเนี้ย
ใช่แต่ไปบอกว่าร้านเนี้ยไม่เคยผิดหวังเลยนะอร่อยสดจริงๆแบบหอมไม่เคยรู้สึกว่าคาวอ่ะมันร้านเนี้ยคือเขารู้สึกว่าอูนิเขามันจะหวานหอมมัน
ใช่ความหวานนี่เดี๋ยวจะลองอูนินะเลย
แล้วเวลากินนะ เวลากินทีไรอะต้องหลับตาตลอดเลยอะ
ใช่
ไม่อยากกลืนอะแบบให้มันลำลึกอะ
แล้วข้าวคือหวานมากเนี่ยแล้วเขาจะมีความเปราะบางมากๆอูนิในน้ำ
ใช้ชีวิตที่มีความสุขไหม
โอเค
ไม่มันมีตั้งกล่องนึง
โอ้โหมาม่ามันหมดแล้วหายใจออกก็หมดแล้วเนี่ยแต่จริงๆอ่ะกินประมาณนี้กำลังดีนะอย่ากินเยอะมากเดี๋ยวเลี่ยนเดี๋ยวรู้สึกเลี่ยน
มันเปลือง
ใช่มันเปลืองด้วย
หนึ่งคือเธอนะเห็น
อือหือ
คนอื่นไกล
อิ่มแล้วเหรอ
ไม่มีทาง
อิ่มเหอะ
ไม่มีทาง
คุณธนินฮะถ้าบังกล้องอีกรอบมึงนะขอจิ้มแซลมอนหน่อย
โบกินแซลมอนเยอะๆดิ
ไม่
จะได้อิ่มๆ
แซลมอนเก็บไปกินสุดท้าย
หนึ่งคือเธอนะเห็นฉันเป็นคนอื่นไกล แล้วลองไงต่อ
แซลมอนเนื้อแน่น คุณธนิน
เอาเก็บหล่น
มา สาม สองหนึ่ง
อืมบอ
อือหือ
กินเป็น
อืออร่อยมากคำนี้ อร่อยกว่าคำที่โบทำให้คำแรกอ่ะ
เออ เรากินเยอะๆเรากินอันเนี้ยสดชื่นมาก ตอนนี้ก็คือเกิดการชุลมุนกันเกิดขึ้นไม่มีใครฟังใครก็เลยรู้สึกว่าอ่ะเดี๋ยวเปิดกล้องไว้อย่างนี้แล้วเดี๋ยวกินด้วยกันคนถ่ายคือไม่ไหวแล้วนะคะทิ้งกล้องแล้วตอนนี้ ตอนนี้ไม่ไหวแล้วนะคะเดี๋ยวเราขอไป
อันนั้นน่าจะของแจ้ขอเอาของแจ้
มันวุ่นวายมากค่ะทุกคนมันวุ่นวายมาก เดี๋ยวเราขอไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย